สวัสดีครับนี่มาทำที่วางโน้ตบุ๊ก หรือวาง MacBook แบบง่ายๆนะครับนี่ ตัดไม้ก็ ไม้นี่ยังไม่หมดเส้นนะครับไม้ท่อนยาวท่อนหนึ่งที่เราไปซื้อมาจากร้าน วัสดุอเมริกาโฮมอะไรพวกนี้นะเป็นเนื้ออ่อนนะ นี่ครับ สองท่อน อันนี้วัดความยาวให้เท่ากับ ความยาวของโน้ตบุ๊กนะครับ ด้านหน้าด้านด้านล่างด้านบนด้านล่างอย่างนี้นะนะ ก็ ใช้วิธีอย่างนี้นะครับบอกเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะยิงให้มันเสร็จ อันนี้จะเป็นด้านล่างง่ายสุดนะครับไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรมากนะครับ วัดให้มันเท่ากันสี่เส้น เมื่อกี้ลองทำท่าวางแล้วนะครับน่าจะใช้งานได้อยู่ อันนี้ เพื่อจะวางให้มันชันขึ้นก็ตั้งแบบนี้นะครับ นะตั้งแบบนี้ให้มันชันขึ้นส่วนด้านล่างก็อยู่อย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะได้แค่นี้นะ ทีนี้เดี๋ยวก็จัดการยิงให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะวางให้ดูว่ามันจะสวยขนาดไหน นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นช่องระบายได้ด้วยระบายอากาศ ด้านล่างของโน้ตบุ๊กนะครับผมผมใช้ตัวนี้นะฮะ แต่ก่อนจะ ยิงถ้าต้องการความแน่นก็เอากาวกาวนะครับกาว ทาตัวนี้ก่อนนะฮะทาไม้เนี่ยนะครับรับรองแน่นเอียดเลยกาวให้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะ นะ โอเค แปะๆหน่อยไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันอยู่มันเอง คนนี้ติดแน่นนะครับไม่ต้องห่วง แค่นี้พอ ไม่ขยับแน่นะครับรื้อไม่ได้เลยถ้าติดติดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นแนวตั้งเราก็ติดแค่ตรงหัวนะครับ ไม่ได้ไม่ล้น ส่วนไอ้ตัวนี้นะ ใช้งานง่ายนะครับลองหาซื้อดูครับใช้วิธีเสียบปลั๊กกันนะครับเนี่ยเสียบปลั๊กตัวนี้นะฮะ เปิดตรงนี้นี่นี่เปิดตรงนี้สวัสดีสกับยิงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วยิงมือเดียวให้ดูด้วยนะฮะ เหตุผลที่ทำไมยิงมือเดียวได้เพราะว่าเรายิงตัวเดียวก่อนนะครับ ถ้าเรายิงตัวเดียวได้ตรงนี้ มันก็จะโยกไปมาได้ดูฉากให้ดีนะ เห็นไหมว่าเราตัดฉากไปแล้วเนี่ย ให้มันเสมอเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่ามันอยู่ในฉากแล้ว นะฮะ เท่ากับว่ามันเข้าฉากแล้ว กดให้แน่นๆกดลื่นลื่นลื่น ลื่นกาว กดไปเลยยิง นี่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเข้าไปแล้ว ได้แล้วฝั่งหนึ่งทีนี้ก็ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ จับให้ดีขอวาง โทรศัพท์ก่อนนะครับจะได้ไม่เคลื่อนเหมือนกาวนะครับรอต่อ กินตอนนี้เรียบร้อยทีนี้แล้วก็ พลิกสินะ พลิกด้านนะครับเห็นไหมนี่มันก็แค่กาวนี่ก็อยู่แล้วนะฮะ แต่ก็จับมันพลิก จะได้ยิงได้ฟืบนี่ ยิงจากด้านบนลงไปนะครับความ ความแนวนี้นะครับด้านหัวนี้นะ เอาละเดี๋ยวจะจัดการยิงกันนะครับต้องใช้สองมือเดี๋ยวจะไม่ตรงนะอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรายิงแค่ดอกเดียวนะครับถ้าเรายิงแค่ดอกเดียวนะสังเกตนะมันจะไม่แน่น ถ้ากาวยังไม่แห้งเนี่ยมันจะโยกได้แต่ถ้าเราไม่ต้องรอกาวแห้งเราก็ล็อกให้มันเนี่ยแต่ถ้าไม่ล็อกมันจะขยับได้อ่าทีนี้เราก็จำเป็นจะต้องยิง อันนี้มันดอกเดียว ทุกจุดมันก็จะทำให้โยกได้ แต่ถ้าเรายิงย้ำให้มันเป็นสองดอกมันก็จะเป็นตัวช่วยยึดไม่ให้มันโยกอันนี้ผมใช้สายตา ใครจะเอาปานีตหน่อยก็จับฉากได้เลย ไปดูนะฮะพอเรายิงดอกที่สอง มันจะขยับไปได้ละ ยิงข้างๆกันเนี่ย ปึ๊บ ไม่ใช่ซ้ำนะยิงข้างกัน โอเค เอาติด กรณีที่ติดอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตะปูมันนี่นี่ต่อเข้าไปเลย อ่าเห็นไหมเรียบร้อย เนี่ยแน่นละ นี่ ทีนี้ยิงนี้ ยิงนี้ กดจำจำแล้ว นี่มันก็จะทะลุเลย ทีนี้ไม่มีสิทธิ์โยกแล้วทีนี้ยิงตรงนี้อีกนะครับ ย้ำทุกจุดเลยฮะไหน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 ก็ โอเค ย้ำลงไปเลย เอาเยอะค้างเยอะ ติดพ้น เหตุผลที่มันค้างเพราะเราจับ จับปืนหลวมนะมันเลยค้างไม่เป็นไรดึงออกมา โอเคนะนี่นะไม่โยกละ ยังไงก็ไม่ไม่โยกละทีนี้โอเคแน่น นะครับนี่แน่นแล้ว โอเคมันจะเสร็จไปแล้วนะครับเพิ่มเติมนิดนึง นึกได้ว่าเออตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยไปตัดไม้อีกนี่ครับ ไอแนวยาวเนี่ยอ่าเห็นไหมให้มันเท่ากันอย่างหนึ่ง มันจะได้เป็นล็อกพอดีไงเออเราไม้อันเนี้ยมัน เอามาปั๊บมันพอดีเลยมันก็จะมีถ้าเราติดตรงนี้ไปปั๊บ ตรงนี้มันก็จะสวยหน่อยฮะ สวยตรงไหนไหมแล้วอีกอย่างตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกฐานโน้ตบุ๊กด้วยไม่ให้มันลื่นนะไม่ให้มันไหลวางบนไม้ได้พอดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะติดตั้งไม้ตัวนี้นะครับ ก็จะดูสวยงามกว่าจะเนาะนะครับพอใจกับตัวเองมากนะครับ มันจะเป็นไม้ประมาณแบบมัดละสิบสิบสิบเส้นนะครับเขาเรียกไม้ระแนงนะครับที่ซื้อมาจากเมกะโฮมนะครับอย่างอย่างชนิดเนื้ออ่อนนะฮะ ดูให้ดีด้วยนะฮะมันจะเบาด้วยเนี่ย มัดหนึ่งสิบ เส้นนะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ยตกเส้นหนึ่งก็ สี่สิบบาทเท่ากับว่าที่เราทำเนี่ยนะ เส้นเนี่ยประมาณไม่ถึงห้าสิบบาทอืม เอาละนี่ เห็นไหม จะวางลายนี้ก็ได้นี่วางนี่วางนี่ก็ได้ ระบายได้เหมือนกัน โอเคครับ ผมก็จะไปวางผมละไปวางผมละทีนี้วางแล้วโต๊ะอ่า คู่กับตรงนี้ สวยหรูเลย สีเข้ากับโต๊ะ วางเสร็จสับปั๊บ ตรงนี้มันจะล็อกพอดีเลยนะ ตรงนี้จะล็อกพอดีเลยนะ นะครับแล้วก็ตรงนี้เปิดฝาได้ด้วยแหมมันทำไมเหมาะจอจังเห็นไหม เอาผมปิดผิดด้านเปิดติดตั้งผิดด้านต้องตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมมันจะมี ตัวเปิด เปิดฝาโอ้โหนี่ครับมาตัวนี้ครับ มันพอดีเลยนะ ฟึบนี่โอเค perfect มาก นะครับ ลองไปทำเล่นดูนะครับ ใช้งานทีนี้ จะเป็น ดี ไอ วาย ติดพัดลมพัดลมอะไรได้หมดแม่สวยงามทีเดียว ใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จโอเค